ก็สวัสดีครับมาแล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไปห้องน้ำมานะ สามหนึ่ง สองเก้าห้าเก้าสี่ มาแล้ว ก็สวัสดีคุณดูสองคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอมินแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ชายมายังครับพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายกินข้าวอยู่นี่ มัดสองแล้วเหรอ ขึ้นหรือโหลดอ่ะ ให้ดูอะไรนิดนึงครับคุณวาคิม ให้ดูอะไรนิดนึงครับ นี่ ให้ดูอะไรนิดนึงครับ นี่ครับ อะไรครับ โอ้โห เฮ้ย มันลดแป๊บเดียวนะ ใช่ไหมล่ะ ลดคือแป๊บเดียวมากนะ ผมวันก่อนลดฮีโร่อะไรวะ ฮีโร่สี่มั้ง ฮีโร่สี่แบบ สองชั่วโมงกว่าๆ มาถึงมาร์คสี่เลยนะ เฮ้ย เปิดกล้องได้แล้วนี่ เฮ้ย หัวก็เปียกอยู่แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งนะครับ คุณจะได้เห็นผมนะครับ ชัดขึ้นนะ ผมเปลี่ยนไฟแล้วอ่ะ นี่ไง ไฟสว่างเกินไปไหม สว่างเกินไปไหม เฮ้ย เดี๋ยวขอเอา เดี๋ยวรอมีแป๊บนึงนะ เออ เล่นตัวนี้บ้างดีกว่าใช่ไหม เฮ้ย รวมเลยแล้วกันนะ นี่ แล้วก็ ปลดล็อก ปลดล็อก มีอยู่สามตัวนะ ปลดล็อกครับ โอเค ฝึก ไม่ใช่ตรงนี้นะ โอ้โห กดตรงนี้ร้องเลยนะ <laughs> กดตรงนี้ร้องเลยนะ แต่มันกระตุ้นไม่ได้ไง มันปลุกไม่ได้ไง เพราะว่าเราปลุกตามไปแล้วล่ะ ในที่สุดครับ ในที่สุด เลเวล max สักทีนะ ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ ขอดู replay แป๊บนึงนะ โห ขึ้นมาสามร้อยห้าสิบสามนะ เล่นตัวนี้ไหม แต่ว่าเบรกได้อยู่นะ เพราะว่ามินน่าจะแรงแรงแรงฮีโร่หนึ่งอ่ะ น่าจะไหวอยู่อ่ะ เราเอาไป test กับตังก่อนไหม เอาไป test กับตังก่อนไหม แต่แบบ กว่าจะได้ ขอไว้เดี๋ยวกว่าจะได้อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ โคตรแรง ลองดูไหม เฮ้ย กว่าจะตันอ่ะ โอ้โห ใช้เวลานานมากอ่ะ ตัดไฮไลท์แป๊บนึงนะ เออ